สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีไลน์เข้ามาตั้งแต่เช้าเลย บอกว่ามึงอย่าเพิ่งกินอะไรนะครับผมรอแดกจากกูเลย เอ๊ะ ซึ่งก็งงมากวันนี้วันที่ สิบสอง กันยา ยังไม่ใช่วันเกิดผมนะครับผม แต่ก็อ่ะโง่รอก็รอ ก็โจโจ้นะครับผมหรือว่า Freedom_es เนี่ยจะทำการเซอร์ไพรส์นี่แก้วเองกับครับทุกคน แต่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ เอ๊ะ เหมือนจะเซอร์ไพรส์ เอ๊ะ หรือนางจะบอก เอ๊ะ ยังไง ฮัลโหล test test นะครับผม ก็ลองอ่านข้อความด้านบนดูแล้วกัน เดี๋ยวเราไปรอรับของกันดีกว่า และแล้วครับผมรถคันแรกก็มานะผม ซึ่งนางไม่ได้บอกนะว่านางสั่งอะไรมาให้บ้าง ซึ่งคันแรกเป็นเค้กจาก
อ๋อ
เขาจ่ายแล้วนะพี่
Swensen's ครับน้องๆโอ้โห
โอเคขอบคุณมากคร
มาคันัแรกก็ดีใจแล้วนะครับ
บ
เดี๋ยวเราไปรอดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่เลยครับทุกคน เดี๋ยวพี่แก้วจะมาแกะให้ดูนะคะผมว่าด้านในเป็นเค้กรสชาติอะไรนะครับผม นี่เลยครับผมมันเป็นช็อกโกแลตนะครับผม น่าจะเป็นประมาณสามปอนด์ได้เลยทีเดียวเชียวนะ กะเอาให้อ้วนตายเลยใช่ไหมโจโจ้นะครับผม ตามด้วยน้องกลานะครับผมแลบลิ้นรอแล้วทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวพี่แก้วพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันน่ากินขนาดไหน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน ลูกเชอร์รี่หรือเปล่า เชอร์รี่ป่ะแหวะ ไอ้โคตรน่ากินนะครับ อันเนี้ยถูกใจนี่แก้วเองสุดๆเลยครับผม เพราะว่าพี่เป็นคนชอบกินไอติมช็อกโกแลตมากๆเลยครับผม ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีคันที่สองมันก็มาครับผม เอ๊ะ คิดในใจ สิบเอ็ด สิบสอง มาอีกแล้ว ข้างในจะเป็นอะไรครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูพี่เขาหยิบออกมาดีกว่า
ได้ค่ะขอบคุณมากครับ
จะเป็นเค้กปอนด์ที่สองเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะโจโจ้นะ เฮ้ย แต่เต้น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  นี่เรียบร้อยครับผม โอ้โห โจโจ้มีหวานแล้วต้องมีคาวครับผมคนจริงอะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มีพิซซ่ามาด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่เลยครับผม แอบเห็นปลายเท้านี่แก้วเองเล็กน้อยนะครับผม นี่มีบาร์บีคิวไก่นะครับผม สี่ชิ้นเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปนะครับผม ไอ้กล่องต่อไปก็จะเป็นสปาเกตตี้นะครับผม อ่า นี่สปาเกตตี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้เมาไส้กรอกปะ เออ เหมือนรู้ว่าชอบอ่ะ เฮ้ย มา เราดูกล่องต่อไปกันดีกว่า กล่องนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะฮะ แชม เขาเรียกอะไรนะ chicken stick หรือเปล่า stick ไก่อะไรประมาณนี้นะครับผม เออ และกล่องสุดท้ายคือไฮไลท์เลยนะผม นั่นคือพิซซ่านะครับผม มันคือหน้าฮาวายเอียนบางกรอบนะคะน้องๆ โอ้โห วันนี้นะผมพี่แก้วก็จะฟินเบาๆนะผม อาจจะ stream ไปฟินไปก็เป็นไปได้ ขอบคุณโจโจ้นะครับผมที่สนับสนุนครั้งนี้นะครับ ขอบคุณลองกองนะคะ หรือว่าโจโจ้ Freedom_es นะคะผมสำหรับการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับนี่แก้วเองในครั้งนี้นะคะ ผมขอให้ลุงมีความสุขสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆประการเลยนะครับ